สวัสดีครับ ผมจะจาก SC Forlife วันนี้เราอยู่กับตัวของเกม Shadowverse World Beyond นั่นเองนะฮะ เกมนี้นะครับเป็นเกมการ์ดครับผม ซึ่งเกมการ์ดก็ต้องมีการกาชาการ์ดนั่นเองนะฮะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยการกาชาเนี่ยถือว่าเป็นมิตรมากนะครับ เพราะว่าการันตีของ Legendary เนี่ยมันอยู่ที่ สิบ สุ่มเท่านั้นเอง แล้วก็ออกก่อนได้ด้วย ถ้าออกก่อนมา reset ให้ด้วยนะครับผม ทีนี้เราจะเติมเงินมาละ เราจะเติมเงินยังไงให้คุ้มค่านะครับผมไปดูกัน อันที่คุณจะเสียเงินได้ง่ายที่สุดก็คือการกาชานั่นเอง การกาชานะครับ ไปที่ซื้อการ์ด ตอนนี้มีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบ bundle กับแบบธรรมดา แบบธรรมดาใช้ได้สามแบบก็คือใช้ตั๋ว ใช้ทอง แล้วก็ใช้เพชร เพชรเนี่ยจะเสียทีละ ห้าสิบ วันละครั้งนะครับ จากนั้นก็จะเสียทีละร้อยนะฮะผม ต่อมาไอตัวของ bundle เนี่ยกดทีเดียวออกมาเลย สิบ แพ็คนะครับ ก็คือการันตี Legendary เลย แล้วก็ถ้าหากว่าเราซื้อเป็น bundle เนี่ยทีละพันเพชรเนี่ยนะ มันจะค่อยๆได้ของมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับผม จะมีสูงสุดถึง สิบ รอบด้วยกัน ก็จะเป็นพวกของ Emblem เป็นพวกของ Sleeve เป็นพวกของ craft ต่างๆ นั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันคุ้มค่า ถ้าหากคุณต้องการพวก cosmetic พวกนี้อยู่แล้วนะฮะ ถัดมาใน shop นะครับ ก็จะมีตัวของ First Fire Box นั่นเอง ตัวนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากครับ เพราะว่าเสียเงินเท่านี้เราจะได้ สิบ สุ่ม แล้วเราก็จะได้ Legendary อย่างน้อย หนึ่ง ตัวแน่นอนครับผม จากตัวนี้นะ ราคาก็ค่อนข้างถูกมากนะครับ ประมาณไม่ถึง หกสิบ บาทนะครับผม Starter Bundle มูลค่าก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับผม หนึ่ง Legendary หนึ่งพัน เพชรนะครับ Deck Boost Bundle เนี่ย เราจะได้ตัวของ สองพัน เพชร สามพันห้าร้อย วาว ก็คือ craft หนึ่ง Legendary ได้เลย แล้วก็ Legendary สุ่มอีก สาม ครั้งนะครับ ราคา สี่สิบ เหรียญประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นการซื้อคริสตัลปกติในนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็น bundle เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นกันไป หนึ่งพัน เพชรอย่างที่บอกไปนะฮะ ซื้อได้สูงสุด สิบ ครั้งนั่นเองนะฮะ ก็ หนึ่งพัน เพชรได้ สิบ สุ่ม แล้วก็ตัวของแถมนั่นเอง ส่วนที่เหลือเป็นพวก cosmetic นะครับ sleeve leader ต่างๆ ไอเทมในการ craft มันเป็นไอเทมหายากนะครับ ก็จะเอา shard ต่างๆมา craft เป็น emblem เป็น sleeve นั่นเอง อ่า ยังเว้นไม่ได้ นั่นก็คือตัวของ Premium Pass นั่นเอง หรือ Battle Pass Battle Pass เนี่ยก็จะได้ของมากนะครับ ได้ของเยอะมากๆ ได้ของพวกของ Emblem Sleeve ต่างๆ นะครับ ก็มี สอง choice เอาเพชรมาซื้อ Premium หรือเอาเพชรมาซื้อ Premium บวกเลเวล ยี่สิบ เวลนะครับ ซึ่งแนะนำให้ทำพรีเมียมแน่นอน เพราะว่าถ้าเราเล่นเกมนี้อยู่แล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวของเหรียญทอง ตัวของวาล์วหยดน้ำนั่นเองนะครับที่เอาไป craft การ์ด ซึ่งเศษพวกนี้มันหายากนะครับผม ถ้าเราไม่กาชารัวๆ การทำ Battle Pass เนี่ย มันได้เศษพวกนี้เยอะนะครับผมคุ้มค่ามากๆนะฮะ ถ้าเราเล่นเกมนี้อยู่แล้ว แนะนำให้ทำพรีเมียมนะครับ อย่างต่ำนั่นเอง โอเค ตะกี้พาไปดูนะครับ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจก็พวก Starter Bundle นั่นแหละ แต่ว่านะครับผม ไอ้พวกเพชรของกาชาในเกมนี้เนี่ย ราคาของมันเต็มๆเนี่ย ในตัวของเกมนะครับ ค่อนข้างจะแพง อย่างเช่นแพ็คสูงสุดเนี่ย มันจะมีมูลค่าประมาณ แปดสิบ ดอลใช่ไหม แล้วก็จะมีตัวของเพชรได้มา ห้าพัน เพชรนะครับผม อ่า มูลค่าเต็มๆเนี่ย สองพันหกร้อย บาทนะครับ แนะนำให้กดลิงก์ไปที่เว็บไซต์ครับผม ตัวเกมเนี่ยก็จะพามาที่เว็บไซต์ของมันนะครับผม เว็บไซต์นี้ก็เข้าได้จากทุกที่เลยทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์นะฮะ เข้ามาแล้วขวามือบนกด Sign in ได้เลยครับผม แล้วก็ล็อกอินเข้า ไอ ดี เกมตัวเองเลย ล็อกอินแล้วนะครับ แนะนำให้เช็คขวามือบนด้วย ว่าตัวของ Account นั้นถูกต้องไหม อย่างของผม sc Forlife ถูกต้องนะครับผมนะ เป็นตัวผมนั่นเอง ไม่ผิด Account ละนะ ทีนี้มาดู bundle นะครับผม bundle ข้างล่างเนี่ย จะมีมูลค่าก็คล้ายๆในเกมนั่นแหละนะ แต่ว่าคุณดูอย่าง bundle แรกนะครับ คริสตัลบวกกับ ไวเซต bundle นะฮะ เราจะได้ ห้าพันห้าร้อย เพชรนะครับผม แล้วก็ตัว cosmetic แถมด้วยในมูลค่า แปดสิบ เหรียญนะครับ หรือก็คือ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนั่นเองนะครับ ก็คือ สองพันหกร้อย บาทเหมือนกัน แต่มากกว่านะครับ แต่อันนี้ก็เข้าใจได้ ก็ Account หนึ่งซื้อได้ครั้งเดียวนั่นเองนะครับผม ลงมาเป็นพวกของ Starter Bundle แล้วก็ตัวของ Booster Bundle เนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับ มูลค่าก็เท่ากันกับในเกมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีบางอย่างนะครับ ที่เดี๋ยวจะลดราคาให้นั่นเอง อ่า เข้าใจก่อนนะ ไอตัวของ Boost Bundle กับ Starter Bundle นี่คืออันเดียวกันกับในเกมเลยนะครับผม อย่าลืมว่า Account หนึ่งเติมได้ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเติมจากที่ไหนก็ตามนะฮะ สองแพ็คนี้นะครับผม อ่ะ ลงมาข้างล่างครับ ตัว Crystal Shop นะฮะ สังเกตครับผม แพ็คใหญ่สุดนะฮะ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ได้คริสตัล ห้าพันห้าร้อย แสดงว่าตัวของมันเนี่ยคุ้มค่ากว่าในเกมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิธีในการใส่ Serial Code ด้วยนั่นเองนะครับผม เอาละมาพูดถึงส่วนลดราคาดีกว่านะครับ นั่นก็คือตัวของ Easycard นะฮะ ให้ส่วนลดของสินค้าที่มาจากตัวของ Shadowverse World Beyond เนี่ย ลดกันให้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อย่างเช่นตัวของแพ็ค Crystal บวก Vises เนี่ย ตะกี้เราคำนวณละ แปดสิบ เหรียญเนี่ย ประมาณ สองพันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าเติมเอง แต่ว่าถ้าเติมกับ Easycard เนี่ย จะเสียเพียงแค่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมถึง Starter Bundle นะครับ สักครู่นี้เราคิดกันเนี่ย Starter Bundle บวกกับ Deck Booster เนี่ย ต้องมี พันแปดร้อย บ้างแหละนะ แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองแพ็คนะครับ รวมกันเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง รวมถึง gem ต่างๆนะครับ คริสตัลต่างๆนะครับ ที่คุณต้องการสามารถที่จะเติมผ่านตัวของ Easycard ได้นะครับ ในมูลค่าที่ต่ำกว่ามากๆนะครับ ต่ำกว่าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ทีนี้เราจะเติมเงินต้องเสียเงินอยู่แล้ว ทำไมเราต้องเสียเงินเต็มจำนวนด้วยครับ เราเสียเงินที่มันคุ้มค่าดีกว่าไหมฮะ สามารถทักแฟนเพจหรือ Line Official ได้เลยนั่นเองนะครับผม นี่ฮะ เราก็ทักไปเลยครับ เติมเงิน Shadowverse World Beyond ครับ บอกชื่อเกมไปก่อนเลย จะเอาอะไรบ้างก็พิมพ์ไปนะฮะ แล้วเขาก็จะให้กรอกอีเมล password แล้วก็ username นะครับ เพื่อความมั่นใจนะฮะว่าถูก ไอ ดี ตัวนี้เขาจะไม่เข้าเกมนะครับ เขาแค่เข้าตัวของอีเมลมาเติมให้นะครับผม อ่า ไม่เป็นไร Easycard เนี่ยสะดวกไว้ใจได้ปลอดภัยอยู่แล้วนะฮะ แล้วเราก็บอกเขาไปเราอยากได้เซตอะไรบ้างนะครับ อย่างครั้งนี้ผมจะซื้อ Starter กับ Deck Booster แล้วกันนะครับผม ก็ทั้งหมด หนึ่งพั พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราเติมเงินเรียบร้อยนะครับ ตัวของ Easycard เนี่ยก็จะบอกว่าเรียบร้อยทำรายการเรียบร้อยแล้วครับนะเราก็ออกจาก title ได้เลยนะครับ กลับมาที่ Return Title ตัวของเพชรนะครับ ก็จะเข้าสู่ ไอ ดี เลย แล้วก็ตัวของไอเทมจาก bundle นะครับ ก็จะถูกโยนเข้ามาในกล่องจดหมายนั่นเองนะครับ แบบนี้นั่นเองนะฮะ ทีนี้เราก็เอาตัวของเพชรเนี่ยไปเปิด Battle Pass ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ พันห้าร้อย บาท โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ Shadowverse World Beyond ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ